กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับกิจกรรม JAS CSR for Children ค่ะ วันนี้เหมียวอยู่ที่โรงเรียนบ้านคลองกวางเขาวัง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลาค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ นอกจากมีการมอบทุนการศึกษาอาหารกลางวันและชุดกีฬาให้แก่เด็ก ๆ ค่ะ เรายังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายที่รอน้อง ๆ ให้ร่วมสนุกกันอยู่นะคะ เพื่อน ๆ ติดตามกิจกรรมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เป็นคนธรรมดามองคนบนฟ้าอยู่แสนไกลพอรู้ดีในวันนี้ว่าเธอน่ะตัวแค้นไกลอยากได้ตัวเธอมาไว้แต่ฉันต้องใช้แผนได้แต่เธอได้ก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแถมใจครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอจะงดงามทุกครั้งที่ได้มองเสียวสมองมันจดจำถ้าเธอได้ก็ไปมองมาคอยทุกวาจาคงหมดกานางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาลาวา เอ้ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ล้างลาน้ำคำลือเรื่องทั่วเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาเห็นเพียงนิดเดียวซาบซึ้งถึงวิญญาณลำพึงคอยพาตะลึงถึงอาจิน
ที่มาให้ความรู้มาแจกทุนการศึกษามาแจกวัสดุอุปกรณ์การเรียนให้กับพวกเราแล้วก็นำความบันเทิงมาให้ นะครับประเดี๋ยวหลังจากนักเรียนแยกย้ายไปรับประทานอาหารแล้ว โรงเรียนก็จะเลี้ยงอาหารพวกเราทุกคนนะครับจะทานอาหารร่วมกันทั้งคุณครูแล้วก็แขกทุกคนนะครับ
ก็วันนี้นะคะในนามของบริษัท Jasmine อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะแล้วก็บริษัททริปเปิลทีบรอดแบนด์ก็ได้มาร่วมทำกิจกรรม CSR นะคะคืนความสุขให้กับสังคม ซึ่ง โรงเรียนนี้เนี่ยเป็นช่วงเรียนบ้านคลองกวางเขาวังอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาอยู่ในเขตความรับผิดชอบของภาคแปดนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้มาสร้างความสุขให้กับนักเรียนโรงเรียนในในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ใหม่ซึ่งเรากำลังสร้างโครงข่ายของทีบรอดแบนด์อยู่แล้วก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะเปิดให้บริการในเร็ววันนี้นะคะ จากดูจากแววตาเด็กได้รับความสนุกแล้วก็สนุกร่วมไปกับทีบรอดแบนด์ด้วยนะคะทีบรอดแบนด์ก็มีรู้สึกว่ารู้สึกดีที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมวันนี้ก็มีการมอบทุนการศึกษาชุดนักกีฬาชุดนักกีฬารวมทั้งอุปกรณ์กีฬาด้วยค่ะถ้ามีโอกาสหวังว่าในคราวต่อไปบริษัทจะได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเด็กในครั้งนี้อีกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ผมในนามของ คณะครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านคลองกวางเขาวังก็ต้องขอขอบคุณทีมงานจากบริษัท Jasmine แล้วก็ทรีบอร์ดแบนด์นะครับที่มาจัดกิจกรรมให้กับ นักเรียนให้กับลูกๆซึ่งส่วนใหญ่เขาเป็นผู้ด้อยโอกาสในสังคมนะครับ ได้มีโอกาสที่จะได้ ร่วมกิจกรรมทั้งสนุกสนานแล้วก็มีเนื้อหาสาระนะครับตลอดจน ได้ รับการเลี้ยงอาหารกลางวันได้อุปกรณ์ เกี่ยวกับการเรียนการสอนการกีฬาต่างๆจากทางบริษัทนะครับ ในนามของคณะครู บุคลากรแล้วก็นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองกวางเขาวังก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับมีโอกาสที่ทางบริษัทมีกิจกรรมอะไรที่ดีๆนะครับที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่อยู่ในชนบทห่างไกลก็ขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งหรืออีกหลายๆครั้งนะครับ ก็ก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณมากครับ
วันนี้นะคะเรามาถึงที่นี่ค่ะอำเภอมะนังค่ะ จังหวัดสตูล ที่นี่นะคะเรานัดกับเด็กๆไว้ค่ะ ว่าเราจะมีกิจกรรม JAS CSR for Children นะคะ กิจกรรมที่จะให้น้องๆ ร่วมสนุกเพื่อแบ่งปันรอยยิ้มนะคะ มอบทุนการศึกษาชุดอุปกรณ์กีฬาและก็สนับสนุนอาหารกลางวันค่ะ จะไปที่ไหนไม่ได้นะคะ นอกจากที่นี่ค่ะ โรงเรียนอนุบาลมะนังค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
โครงการ JAS CSR for Children เนี่ยครับแจกมอบทุนการศึกษาและชุดกีฬา
ในนามของโรงเรียนอนุบาลมะนังต้องขอขอบคุณบริษัท Jasmine และ สาม บี บี ที่ได้มาจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษา มอบอุปกรณ์กีฬา และอาหารกลางวันให้แก่โรงเรียน ได้แก่นักเรียน ในวันนี้ครับ โรงเรียนมีความรู้สึกดีใจและก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้ความสำคัญครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนและ ทาง Tree Broadband เราได้มาร่วมดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคม JAS CSR for Children นะครับที่โรงเรียนอนุบาล มะนังนะครับ กิจกรรมวันนี้เนี่ยจัดขึ้นที่ สถานที่ที่ ยังไม่มีโครงข่ายของทาง Tree Broadband นะครับแต่ว่าเรากำลังจะขยายโครงข่ายมาที่นี่ในอนาคตเพื่อที่จะให้ชุมชนแห่งนี้ได้ใช้อินเทอร์เน็ตที่มีคุณภาพ แล้วอีก อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะมามอบอินเทอร์เน็ต ให้กับโรงเรียนแห่งนี้ฟรีนะครับ กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเราก็ได้มามอบทุนการศึกษาให้กับทางน้องๆโรงเรียนอนุบาลมะนัง มอบ อุปกรณ์กีฬานะครับแล้วสร้างกิจกรรมสันทนาการให้กับน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ จากทาง JAS CSR จัดขึ้นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด และก็โรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ทาง JAS CSR ได้ เข้าร่วมกิจกรรมครับ